มาดูตัว Bromley กันครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าตอนนี้ยังเปิดติดนะครับ
หัวใจ
เดี๋ยวจะว่าผมเอา
ไปกี่ครั้ง
ลอกเอาเครื่องไม่ติดมา
ภูเก็ตผมเลย
ผมไม่มีเครื่องอื่นแล้วผมมีเครื่องเดียว
รักเชียงใหม่ของปูไง รักประเทศของปู
นี่ครับเดี๋ยวมารื้อกัน
นั่นคือหัวใจ
ปึ๊บเดี๋ยวถอดแบตก่อน เผื่อไปทำอะไรผิดพลาดครับ
นั่นคือความจริงถามว่าจะทำสำเร็จได้ไงหัวใจมันไงสมอง
นี่นะครับถอดแบตออก อันนี้มารื้อไกลโต๊ะหน่อยครับพอดีตรงนู้นแน่นครับ
เงินน้อยถึงจะทำไปประเทศไทยมันยิ่งใหญ่
ตรงนู้นแน่นผมเลยต้องมาหาที่ตรงอื่น
กับเงินมากในโลกมันมีอยู่หัวใจมีทุก
ก็จะเป็นน็อตเนี่ยครับน็อตเป็นแฉก6แฉกนะครับ
ไม่ได้เยอะ เห็นไหม สนุกไม่ต้องกลัวท่าน
6 แฉกเบอร์อะไรนะ
อาจารย์
เดี๋ยวผมดูเบอร์ให้ครับผมลืม
หัวใจสมองรวมกันทั้งหมดของเศรษฐี
3 มิลครับ เป็นขนาด 3มิล
ท่านไปหลอมรวมกัน
ไอตัวนี้มันไม่บอกว่าทีอะไร
100 ล้าน หนี กระจอกมาก แต่ถามว่ามีหัวใจเช่นนี้มาได้ยังไง เราดูสิงคโปร์เราดูญี่ปุ่น เราดูจีนเหลืองทำไมทุกคนทำหัวใจให้กับประเทศเขาทั้งหมดเขาจึงยิ่งใหญ่ เขาจึงร่ำรวยมั่งคั่งเพราะมันมีคนที่มีหัวใจแก่ชาติหัวใจให้กับ บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง ท่านรู้ไหม ประเทศไทยเรามี ท่านอยู่มา9 ปี ท่านบอก อาจารย์พูดได้ถูกทุกหน่อย จริงๆ เนี่ยผมวันนี้สบายใจเพราะไม่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติ ด่าไปคนเถอะ ไม่ต้องด่าสถาบันแล้ว ดีกว่า นะมีใครด่าผมอีก เดี๋ยวได้เลย ค่ะ คือผมบอกได้เลยว่าศิลปินภูเก็ตของเรามีจำนวนน้อย
เหมือนจะเป็นเหล็กครับหนัก นี่เป็นด้านหน้านะครับ
ท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยู่ในนี้ไม่ว่าท่านอาจารย์ก็ดีพี่น้องประชาชนก็ดี
เดี๋ยวมาแต่ผมคิดว่าตู้นี้ครับน่าจะต้อง แกะเข้าทางหลังเพราะว่าฝาหลังมันฝาใหญ่
ภูเก็ตเรามีศิลปินน้อยในศักยภาพของภูเก็ตเรา
นี่ครับมีฝาอยู่
ศิลปินของเราไม่ได้โดดเด่น
ก็เลยเดาว่า
ในระดับชาติแต่ว่าเขามีสิ่งหนึ่งที่ผมความรู้สึกเขามีความสุขหรือมีการติดต่อเชื่อมโยงกับศิลปิน
น่าจะแกะทางหลัง
ทั่วประเทศไทยอย่างดีเยี่ยม เราพร้อมที่จะช่วยเหลือ ภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นยังไงเราก็พร้อมนะพร้อมหมดเลยทุกอย่างเราส่งคนเข้ามาผมไม่ได้มาแต่ผมส่งท่านนายกมา อดีตนายกสมาคมผมมา ทำกิจกรรมร่วมกับที่นี่ และก็ภาคอีสานก็ร่วม
ต้องซื้อเครื่องใหม่มาแกะครับ
ภาคของเราก็เป็นช่วงล่างที่ดีท่านก็ต้องถามด้วย วันนั้นศาลาของพวกเราที่เราจะทำกัน เราคุยกันมา 4-5 ของพวกเราเป็นคนเดียวของที่ ศิลปินทั้งหมด เราจะไม่มาที่หมดเลยที่คือศาสตร์ของศิลปินภูเก็ตของเรา เขาก็เป็นคนเราเป็นคน
เหมือนต้องถอดล้อออกเลย
เราเขาไม่ได้เป็น ระดับ
ผมคิดว่าน่าจะต้องถอดล้อ เดี๋ยวดูข้างล่างก่อน นี่เป็นที่ใส่เสานะครับ ด้วยความไม่รู้นะครับ เราก็ต้องลองมาก่อน ถ้า ความเป็นจริงไม่ต้องถอดล้อก็เดี๋ยวพอตอนที่ซ่อมให้ลูกค้าจริงๆก็ไม่ต้องถอดล้อ แต่ตอนนี้ ยังไม่รู้ก็ต้องลองไปก่อนครับ แต่อีกนานครับกว่าจะเสีย เพราะถึงแม้เสียตอนนี้ยังไงก็อยู่ในการรับประกันอยู่แล้วครับ ของศูนย์
ไม่เชื่อ
ผมลองดูนะครับ น่าจะเป็นตะเข็บนะครับ ฝาน่าจะดึงออกมาในนี้ เดานะครับ ไอ้ตรงที่รองน็อตเนี่ยครับเขาก็จะทำเหมือนกับตอนวูเบอร์1หรือว่าแฮนด์เวลนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันแกะออกได้ไหม จะเป็นเหมือนแหวนนะครับ ที่รองน็อต เดี๋ยวผมถอดมือจับออกให้ดูด้วยครับ แต่จริงๆผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องถอดแล้ว อ้าว เล็กกว่าใช่ไหม ไม่เห็นรอยงัดเลยไม่รู้จะงัดตรงไหน ช่างไม่รู้จะงัดตรงไหนเลย
แล้วมีคนบอกว่าแต่เป็นการของการเป็นเหตุที่ ฟัง
น่าจะต้องมีแหกนะดูท่านะ
ผมมีความคิดที่ แต่ก็ยังมีคนที่ คิดแบบผมในต่างประเทศที่เจริญแล้ว จะคิดแบบผมเจริญไม่ มากก็เลย ประเทศไทยน้อยไป หาคนคิดแบบผมน้อย
เพื่อมีน็อตข้างใน
มีคนเดียวที่ผมติดตามไม่เจอ สิ่งนี้ในเมืองผมทำงาน ไม่จะไปทอดตัวเอง ที่คุณสร้างแล้วคือบุญ คือสิ่งที่สร้าง ถ้าคุณมีแล้ว เอาจริงก็ต้องมาที่ประเทศ แต่เมื่อกี้ที่คุณประเทศ
โอ้มันติด
ว่า มีเวลา มองที่เขา พอสร้างสร้าง ที่ยังสร้างไว้ ที่จะได้ หรือเรื่องเกิดมีค่าเท่ากันหรือไม่ได้พูดกันแล้ว ไปร้อยเลย เมื่อก่อนค่าร้อยค่า
แล้วทางนี้ก็ติด
แต่ที่
แน่นมากครับบอกเลยว่า แกะยากจริง
แต่ที่เราคิด ที่ มันยาก ผมจะบอกที่คิด ผมจะคิดฝันว่าวันหนึ่งผมจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ประเทศชาติ มีรถที่เป็น จึงต้องมาที่จะสร้างที่ผมฝันเยอะเลย ที่สร้างผมไม่ว่า ไม่ขอ ไม่ต้องมีใครมาสั่งมา มีสิ่งที่ต้องสร้าง แล้วก็จบ แล้วก็สร้างคนที่สร้าง ก็ที่เดียว เราต้อง สร้างด้วยตัว ก็ต้อง อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมอธิบายให้ว่า เรามีจุดเล็กๆอย่างนี้เราอย่าเมื่อเรา แล้วก็
ดูอ่ะ
ที่เดียว แต่นี้
ยากจริงแน่นจริง
เราหาโอกาส
ออกจากฝั่งเดียว
ที่อยู่
มาชมกันต่อครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลองถอดหูจับนี้นะครับ
แล้วคุณจะไปไหน ที่ภูเขาไฟ
เพราะเมื่อกี้ผมลองดึงฝาแล้วครับดึงไม่ออกครับมันติดท่อนกลาง ไม่รู้ว่าต้อง ขันดอกนี้ออกหรือเปล่า
แม่ หลายวัน แล้วมีวัน ที่
นี่ครับ มีน็อตสองตัว ก็เลยเป็นเหตุให้มันดึงออกมาไม่ได้
เอาสิ่งที่
น่าจะ ได้แล้วแหละผมว่าแต่จะดึงยังไงเห็นไม่มีที่จับแล้วอะ ดังแควกเลยเมื่อกี้ ออกไม่ได้ครับ ติดนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะดึงออกมาแล้วจะ สไลด์ขึ้นได้ไหม นิดนึงไม่ได้ ผมต้องถอด เกาะ ล่างออก แน่นอนจริงครับลำโพง รื้อกันทั้งตัวเลยครับ ฝั่งเดียวน่าจะได้แล้วนะ น่าจะทะแยงออกได้ โอ้ทะแยงไม่ได้ด้วยมันติดอะไรไม่รู้ อ่ะ มาขนาดนี้แล้ว อีกข้างหนึ่ง เอาให้หมด อย่าให้เหลือ เดี๋ยวตอนประกอบกับขอทัก อาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาประกอบกันแล้วกันครับ <laughs> ถอดไว้ก่อน ออกเถอะนะ เหงื่อซกแล้ว ขอร้องอ่ะ ออกเถอะ ออกเถอะ โอ้ นี่ข้างใน มันยังดึงไม่ได้นะครับสายโอ้โหเส้นนี้ตึงมาก ไม่รู้ตึงเพราะผมหรือตึงเพราะอะไร ตึงเปี้ยเลย โอ้เสียงแหลมนี่เป็นแบบท่อกรวยด้วย เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้านในก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมดึงออกมา การเสียบตอนเสียบกลับการเสียบไม่ถูกครับ ติดอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ติดนี่ นี่อะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันติดอะไรไม่รู้ครับ อันนี้เป็นแอนเทน่า หัวดาวด้วยไม่รู้ว่านี้หรือเปล่า โอ้โหไข่ไงวะเนี่ย โอ้มีอะไรอีกไม่รู้ตรงนี้ปลั๊กไฟ ไม่รู้จะเอาอันไหนไข่ดีเลยผม งงไปหมด โอเคได้ละ อันนี้นะครับข้างใน ข้างในครับ ดูข้างในได้เลย มีดอกซับ2ตัวครับอันนี้1ตัวอยู่นี่ อีก1ตัวอยู่ในนี้ครับ อันนี้เมนบอร์ดครับ ก็เดี๋ยวคลิปแกะก็ไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว detail ที่เหลือเดี๋ยวผมมาแกะอีกทีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ผมช่างบาส สวัสดีครับ